ผานบุกเบิก CMT ใบ 24 ค่ะ ตัวนี้ขอบคุณลูกค้านะคะ เดินทางมารับหน้าร้านเลย ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นตัวแทนจำหน่ายผาน CMT นะคะ ผานที่ไถดีที่สุดใน ฤดูกาลนี้นะคะ ผาน CMT ตัวนี้จะเป็นผาน4ใบ 24 ค่ะ ลูกค้าสนใจอยากได้ผาน CMT ไปใช้งานนะคะ ติดต่อได้นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทร 0979712677 นี่ขอบคุณลูกค้าหน้าร้านนะคะ เดินทางมารับของเรามีผานพวนผานบุกนะคะ หรือผานใบจักนี่ลูกค้าสามารถสั่งผ่าน ร้านเราได้เลยนะคะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายผาน CMT ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์มารับเองหน้าร้านแบบนี้มีส่วนลดให้ทุกตัวค่ะลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะ